เอ้าไอ้นั่นนี่หงายท้องไปเลยวะ
ใส่ดีๆนะไม่ใช่หลุดลงไป ตัวนี้ใหญ่สุดละ สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกของน้ำบานออนไลน์ทีวีทุกๆท่านนะครับ สวัสดีไปจนถึงพี่ๆเพื่อนๆน้องๆนักตกปลาทุกๆคนเลยนะครับ ก็วันนี้ เรามาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ นอกสถานที่ วันนี้เจอกันอยู่ที่ หมายห้วยบวกหลวงนะครับ จังหวัดตาก เป็นหมายเขื่อนดินธรรมชาตินะครับ ช่วงนี้นะครับ น้ำกำลังลดลงแล้วก็ ปลาก็เริ่มจะกินเหยื่อแล้วนะครับ ก็ทาง คนที่เขาเปิดนะครับ ก็ จัดเก็บคันละ10 บาทนะครับคันละ10 บาท ก็ลองดูนะครับ ก็ลองมานั่งตกกันดูนะครับ นี่เป็นอีกหมายหนึ่งนะครับที่แนะนำจะให้ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆนะครับนักตกปลาที่อยู่ในโซนแถวๆใกล้ๆจังหวัดตากก็ลองมาตกดูนะครับห้วยบวกหลวงนะครับ ก็ผมมากับการตกสปิวนะครับ ตกสปิว ส่วน น้าๆที่เข้ามาด้วยกันคือน้าบอยนะครับ แล้วก็น้านบก็มาตกหน้าดินกันนะครับ ส่วนผมก็แยกมาตกสปิวนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้จะได้ตัวหรือเปล่านะครับ ถ้าได้ตัวก็จะมีคลิปให้น้าๆได้รับชมนะครับ แต่ถ้าเกิดไม่ได้ตัวก็ตามนั้นครับน้าๆนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาร่วมรับชมไปพร้อมๆกันนะครับ เหยื่อที่ใช้ในวันนี้มันเป็นหมายธรรมชาตินะครับ คงจะหนีไม่พ้นนะครับ มันต้องมีไส้เดือนนะครับ เป็นไส้เดือนแดงที่ผมหาได้จากที่บ้านนั่นแหละนะครับไส้เดือนแดงนะครับ แล้วก็ เหยื่อผงนะครับ เหยื่อผงตามร้านนะครับ ของใครก็ได้นะครับ ซื้อมาแล้วก็มาปั่นพอดีขี้เกียจทำเหยื่อของตัวเองนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาร่วมรับชมไปพร้อมๆกันครับ ร้อนครับมาถึงก็สายละเพิ่งกินข้าวเสร็จปุ๊บก็ มาตั้งกล้องแล้วก็เซตกล้องอะไรเรียบร้อยแล้วก็ จะทำการตกให้น้าๆได้รับชมกันโอเค ร่วมลุ้นไปด้วยกันครับ โดนตัวนึงครับ ปลานิลครับ นี่ครับ ก็เป็นปลานิลไซส์นี้นะครับ เดี๋ยวนะครับ พอดี ปลามันกินของ ปลากินของน้าบอยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าปลาอะไรนะครับ ผมทิ้งเบ็ดผมตรงนั้นเลย ดูให้
จีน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  ค่อยค่อยค่อยก่อน
ปลาอะไร
ไปจีนไปจีน ค่อยก่อนค่อยก่อน
เอามาดูตัวนี้ปลาจีนห้วยบวกนี่
ไปไหนได้แล้ว
มาแล้วมาแล้วมาดูดิมาดูดิดูดิ
มาแล้วครับหนึ่งตัว ขึ้นมาบนก่อน
ในของน้าบอยนะครับ ปลาจีนห้วยบวกนะครับ
นี่เลย มันอยู่ตรงนั้นแหละ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาปล่อยปล่อย
เอาอีกแล้วนะครับเอาอีกแล้วนะครับน้าบอยครับ
ค่อยแก้กันข้างบน
จริงๆงัดขึ้นได้เลยนะนี่
เดี๋ยว
5 โล
โอ้สามตะกร้อเลยมันกินของใครวะ
แม่ มีของมึงด้วยนะนก
ก็มี
เฮ้ยเดี๋ยวค่อยตัดเดี๋ยวค่อยตัด
มึง
5 โล
เอ้ยเอาปลาก่อนเอาปลาก่อน
ตัดอยู่แล้วเดี๋ยว
เอาขึ้นมาดูขึ้นมาดูขึ้นมาดู
เอาขึ้นมาก่อนเอาขึ้นมาก่อนบอยจับเอาปลาออกมาเด้อเดี๋ยวกูเอาอันนี้มา
ตายตายตายได้บ่อยอย่างนี้ก็บดอ่างสิครับเนี่ยทุกคน
บอยดึงเบาๆดิ
เฮ้ย
เดี๋ยวเราตัดประกอบใหม่ไม่เป็นไร
เดี๋ยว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 เอาอีกตัวแล้วนะครับของน้าบอยนะครับ
เดี๋ยว
หมานหมาน ได้อย่างนี้ก็ดูแล้วน่าจะหม
มาที่นี้
ดอ่างแน่สองตัวแล้วนะครับ
อ่านฉีกเลยอ่ะ
ค่อยๆเด้ออย่าไม่ต้องกดมันเลยปล่อย
ปวบ เอา
ไปแล้วก็ล้างมือแล้วก็ไปตัดเลยเดี๋ยวเราไปแก้กัน
เดี๋ยว
ลูกมือครับลูกมือนะครับนนบ
โอเคครับ
ลูกมือลูกมือ
วันนี้ผมมาตักปลาครับ
เดี๋ยว วันนี้เพิ่งขยับนะเขาเก็บ
โอเคครับก็
เก็บ
สองตัวแล้วนะครับ
ตัดเลย
ส่วนปลาจีนนะครับที่
ตัด ขั้วตะกั่วไอ้นกไม่ลืม
น้าบอยนะครับ ก็อย่างที่เคยอัพวิดีโอให้ทุกท่านได้รับชมไปก็ น้าบอยก็เป็น มือฉมังสำหรับปลาจีน นะครับ ก็ ไม่พลาดนะครับไม่พลาดไม่พลาด
เดี๋ยว
นะครับ นี่นะครับ
สาม
หมายนี้นะครับ
นู่นเหรอ
ลองมากันดูนะครับนะฮะหมาย ห้วยบวกหลวงนะครับ
นี่
ลองมานะเพราะผมเองก็มา
สี่
นั่งเล่นนะครับ ก็ตกสปิวนะครับ ตอนนี้ก็ ปลานิลนะรุ่นนี้นะครับ รุ่นนี้นะครับ แล้วก็
ไปกินตรงนู้นเถอะ
มีหลายตัวอยู่นะครับ โอเคนะครับ
ขายอะส่งอะไรได้มั้ย
มาโอเค
เดี๋ยว
คงจ่าย แหลมกว่าอีกอะ
ยังกินอยู่นะครับ คืนนี้ยังกินอยู่
อืม
ผ่านละผ่านอีสองลูกนั้นละ
เฮ้ย เฮ้ย
คนละลูกละ
เฮ้ยทุ่นใครวะ นี่ไปอยู่ล่างนี่ ไปอยู่ล่างไปอยู่ล่าง
มันคนเบ็ดไข่มานะกินนะ
ปลากูนี่แหละ
ไม้เบ็ดอะ
เบ็ดเนี่ย
โอ้โหเหี้ยตัวใหญ่วะเฮ้ย
เฮ้ยเร็วดิไอ้พง
ไอ้นบมึงลงมาตั้งหน่อยดิกูถ่ายวิดีโออยู่
เร็ว เร็วเร็วเร็ว
เร็วเร็วตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่
คุณ
ได้ตักได้ลองมือใหม่ลองมือใหม่
เดี๋ยวเฮ้ยคุณเข้าพวกครับ
ใจเย็นดิ โอ้โหมึงงัดไม่เนียนเลยอะ
ไม่เงินอะไรนะ
นะบอยนะบอย
แป๊บนึงถึงแล้ว
ดักเข้าแล้วเข้าแล้วยกโอ้โหสุดยอดว่ะเฮ้ยตัวใหญ่ว่ะตัวเนี้ย
ยกเลยคุณ เฮ้ยคุณยกขึ้น นี่
เอา
มานี่
เฮ้ยตัวนี้ตัวใหญ่ว่ะ
มันหนักเลย
มาแล้วครับ ค่ำคืนเปิดประเดิมนะครับ
เฮ้ย
มาแล้วครับ
ตัวนี้ก็น่าจะไซส์ 3
หวยทุ่นไหลแท้หากูหลอก ไปแล้วกลัวลูกใครมาเนี่ย
ไซส์3ไซส์3
ลูกไอ้นบเนี่ย
เฮ้ยเกือบ 4แล้ว
เออลูกกูไม่มีนั่นด้วย
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่
พี่ไม่มีไฟนะ
เอานะบอยโชว์หน่อยโชว์หน่อยก่อนปลดปลาลูก
นี่ครับ
โอเคครับนี่ของน้าบอยนะครับมาอีกแล้วนะครับ นี่ เนี่ยนะเกือบ4แล้วเนาะ
เกือบ 4วัน
เหมือน ตัวใหญ่ตัวใหญ่
เดี๋ยวเอาของนบออกก่อน
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
คุณเอา
ค่ำคืนครับค่ำคืนเริ่มต้นด้วยการ
เอาสักอย่างไปก่อน
จัด ละนะครับตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวนี้
กูรู้แล้ว
มันก็สวยดีว่ะตัวใหญ่ดีว่ะลายลึกเท่าไหร่นี่ตัวเนี้ย นี่ชุดเนี้ย
นบเปิดนู้น
กระชัง
เอา
เอาเปิดครั้ง
ลุด ไปไปไป
เอาไม่เอาไฟไปเหรอ
เอาดิ
เอา
ส่องมา
ไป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  ก็บอกว่ากินคนเดียวทั้งบ่อครับวันนี้ ไม่ใช่ทั้งบ่อดิเขาเรียกว่าอ่างเก็บน้ำ กินคนเดียวทั้งอ่างเก็บน้ำครับ
ตามกูมา เอ้าในนั้นยังหงายท้องไปแล้ววะ
ไม่ตาย
ใส่ดีๆนะไม่ใช่หลุดลงไป ตัวนี้ใหญ่สุดละ โอเคครับโอเคครับมันหมานครับ จัดอีกแล้วครับจัดอีกแล้วนะครับเดี๋ยวราตรีนี้ต้องถ้า มีตัวก็จะมีคลิปให้ทุกท่านได้รับชมนะครับโอเคครับ ก็บรรยากาศยามเช้าครับนานะ เห็นไหมครับ บรรยากาศดีๆธรรมชาติดีๆ ที่ หลายๆคนนั้น อยากจะมาอากาศตอนเช้านี้นะครับที่ห้วยบวกหลวงก็ เป็นบรรยากาศอากาศที่เย็นๆนะครับก็ยังพอมีหมอก ไม่รู้ว่าเป็นหมอก PM หรือว่าหมอกอะไรก็มีอยู่บนยอดเขานะ นานบก็ มาเริ่มตี นะครับ เริ่มตีเหยื่อ ผลเมื่อคืนนี้จากที่นั่งกันก็ได้ ปลาจีนไปตัวหนึ่งแล้วก็ ปลาสวาย2ตัวนะครับปลาจีนแล้วก็ปลาสวายนะครับ ก็ เช้านี้ก็เดี๋ยวมานั่ง จิบกาแฟไปพร้อมๆกันครับแล้วก็เดี๋ยวจะ นั่งตกสปิวอีกสักแป๊บเดียวแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะกลับละนะครับ โอเคครับ โอเคครับนานาก็ กาแฟที่ผมดิฟเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับต้มไว้เรียบร้อยแล้วควันขึ้นเลยนะครับ เชื่อว่า บรรยากาศแบบนี้ moment แบบนี้นะครับ moment ที่มีอ่างน้ำด้านหลังเป็นทิวเขานะครับ ผมเชื่อว่านักตกปลาหลายๆคนนะครับแล้วก็ เพื่อนๆนักตกปลาหลายๆคนเนี่ยอยากจะมี moment แบบนี้แล้วก็อยากจะมาแบบนี้กันนะครับก็อย่างน้อยนะครับอย่างน้อยดู moment ของผมไปนะครับแล้วก็เอาไปเพิ่มความอยากให้กับตัวเองนะครับว่างๆนะครับก็ลองนะครับว่างๆก็ลองมาตกดูนะครับหมายต่างๆก็ได้หมายธรรมชาติต่างๆก็ได้นะครับ แนะนำก็ถ้าใครอยากจะมาก็ลองมาตกที่ห้วยบวกหลวงดูนะครับจังหวัดตากนะครับลองมาดูได้นะครับก็เสียค่าคันไม่แพงนะครับเพราะว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของการรวบรวมเอาเงินนั้นปล่อยพันธุ์ปลาเข้าไปใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับโอเคครับ แก้ว กินกาแฟยามเช้าด้วยกันครับ เครื่องตัวที่หนึ่ง ครับเดี๋ยวผมจะให้ทุกๆท่านนะครับได้รับชมปลา ในการตกสปิวของผมไปนะครับ1 วัน กับอีก1 คืนนะครับว่า มันได้เยอะขนาดไหนแต่ต้องบอกก่อนนะครับว่ามันเป็นปลานิลที่ตัวค่อนข้างที่จะเล็กนะครับ ซึ่งปลาไม่ทราบเหมือนกันว่าเขาปล่อยไว้นานแล้วหรือยังนะครับก็เพิ่งมาเหมือนกันนะครับห้วยบวกหลวงนะครับก็ เห็นหลายๆคนเขาที่เขามาตกปลาจีนกันเขาก็ได้กันโดยเฉพาะน้าบอยแล้วก็ น้านบนะครับก็ได้ปลาจีนกันแต่ส่วนตัวผมเอง เป็นปลานิลนะครับมาตกสปิวนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่า1 วัน 1 คืนนั้นนะครับจะได้ตัว และได้ปลาเยอะขนาดไหนนะครับโอเคครับผมบอกได้เลยว่าวันนี้ กลับไปบ้านนี่น่าจะ ทำจนมือพังแน่นอนนะครับโอเคครับเดี๋ยวมาดูไปด้วยกันนะครับ ดูครับ อันนี้เฉพาะผมเองนะครับ ดูครับ เยอะครับน่าจะเป็น100 ตัว น้ำหนักก็น่าจะประมาณสัก3 โลได้นะครับ3 โลถึง4 โลได้ นะครับ โอเคครับ ครับ เป็นไงครับเยอะไหมครับ ถ้านาๆท่านใดที่อยากจะลองมาตก หลิวหรือสปิวแต่ผมแนะนำเป็นหลิวดีกว่านะครับระยะประมาณ36นะครับ36นี่ก็กำลังดีนะครับก็ลองมาตกที่ห้วยบวกหลวงดูนะครับเผื่อจะเจอนวลจันทร์ใหญ่หรือเผื่อจะเจอปลานิลใหญ่นะครับก็วันนี้ผมเจอแต่ปลานิลนะครับเดี๋ยวจะไปทำปลาเกลือนะทุกตัวที่เราได้ไปนะครับมีคุณค่ากับเราปลานิลไม่ว่าจะตัวเล็กหรือตัวใหญ่นะครับ ทำอะไรก็อร่อยนะครับโอเคครับ คลิปยังไม่จบนะครับเดี๋ยวจะให้ทุกท่านนะไปดูผลงานเมื่อคืนนี้นะครับแล้วก็เช้า อีกวันหนึ่งนะครับในการตกปลาจีนของน้าบอยนะครับฝีมือของเขาแน่นอนอยู่แล้วเกี่ยวกับการตกปลาจีนนะครับผมก็ พลอยไปเขาตลอดนะครับพอดีเดี๋ยวจะให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับคลิปยังไม่จบนะครับเดี๋ยวเราไปดูผลงานของน้าบอยแล้วก็น้านบนะครับเกี่ยวกับการตกปลาจีนในเมื่อคืนนี้นะครับแล้วก็เมื่อวานแล้วก็รวมถึงครึ่งวันเช้าแล้วก็ก่อนกลับโอเคนะครับเดี๋ยวไปร่วมรับชมพร้อมๆกันเลยครับ โอเคครับก็ เรียบร้อยแล้วนะครับปิดแมตช์จบแมตช์ไป ในการตกปลาในวันนี้นะครับ1วันนะครับกับอีก1คืนนะครับเดี๋ยวสุดท้ายมาดูปลาของน้าบอย กับน้านบนะครับว่าการตกปลาจีนของเขานั้นได้ไปกี่ตัวเท่าที่เห็นนี่หลายตัวอยู่นะครับดูนะ นี่ มี ปลาจีนอยู่
3
3ตัวนะครับตัวไซส์2โลกว่าแล้วก็มีสวาย อีก 3-4 ตัวนะครับก็ถือว่าการตกปลาในห้วยบกหลวงทริปนี้นะครับก็ประสบผลสำเร็จนะครับแล้วก็
4ตัว
มีวิวแล้วก็สถานที่ที่อยากจะให้น้าๆหลายๆคนนะครับมาร่วมทำการตกดูมาลองดูนะครับมาอุดหนุน คนในพื้นที่นะครับแล้วก็เขาจะได้นำปลาเนี่ยนะครับ ที่ได้งบประมาณจากการตกปลาเราเนี่ยนะครับเอามาซื้อพันธุ์ปลาแล้วก็ให้เราตกมาตกกันอีกครั้งหนึ่งพื้นที่เป็น เขื่อนเป็นฝายเก็บน้ำนะครับแล้วก็ เหมาะครับเหมาะกับการตกปลาสปิวหลิวปลาจีนตกปลายี่สกปลานวลจันทร์ก็ลองมาดูนะครับที่ห้วยบวกหลวงจังหวัด
ตาก
ตากนะครับผมนะครับทั้ง3คนแล้วก็4คนตากล้องนะครับก็เดี๋ยวต้องขออนุญาตลาทุกท่านไว้เพียงเท่านี้นะครับจะกลับแล้วเพราะฟ้าร้องแล้วนะครับโอเคครับวันนี้ถือว่าประสบผลสำเร็จครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับไปเดี๋ยว